Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
กัดแล้วครับอยู่แล้วอืม อยู่แล้วครับผม อยู่แล้วครับ อยู่ไหมนะ มุดหรือเปล่า มุดหรือติดหญ้า อยู่หรือเปล่าครับเนี่ย หรือว่าหลุดไปแล้วโอ้ยังอยู่นะ ยังอยู่นะครับมีไซส์นะมีไซส์นะ อืม มุดหญ้าไปแล้ว ไงล่ะทีนี้ มุดหญ้าแล้วครับ ลึกไหมน้ำ น้ำลึกไหม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เช้าเช้าลงน้ำอีกแล้ว เช้าเช้าลงน้ำอีกแล้วอืม โอ้ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ โอ้โหไซส์ โอ้เป็นโลเหมือนกันนะครับ ไซส์เป็นโลเหมือนกันนะ อือ ไซส์เป็นโลนะครับ ดูนะครับ น้ำก็ลึก ใส่เป็นโลเลยนะครับ โอ้ เปียกเช้าๆเลย โอ้โห กระโดดกัดเลยนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้ไหมครับชัดเห็นหรือเปล่า ดูครับ มีนะครับโลมีเลยครับ โลกว่านะผมว่านะ มาแล้วครับผมแต้มแรกครับ ออกมาเช้าๆโดนเลยนะครับ ข้างบ้านอย่างนั้นนะครับ ดูโดนไซส์ใหญ่เลยครับ ครับผม มีโลกว่านะครับ ผมว่านะ เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับว่ามีกี่โลนะครับ เดี๋ยวชั่งดูนะครับ โอ้ ดูครับ ติดริมนิดเดียวนะครับ ดู ดีนะไม่หลุดนะ ยังเหนียวอยู่นะปากมันนะ เกี่ยวข้างนิดเดียวนะ อืม ผม เดี๋ยวลองมาชั่งดูนะครับว่ามีกี่โลนะครับตัวนี้ ลองดูนะครับ เกี่ยว ลองครับ โอ้ โลนิดๆนะครับ หนึ่งกิโล เป๊ะ โลสองนิดๆโลไม่ถึงขีดนะครับ